มีบ่
อะไรนะฮะ
ก้อนมันน้ำตาลน้ำอ้อย
มีแต่อยู่ที่บ้านอันนี้เอามาแต่ไอ้ขวดเอามาแต่น้ำมัน
น้ำมัน บ่แม่นน้ำมัน
ขวดละ 10 บาท
ลืมเข้าน้ำอ้อยบ่แม่นน้ำมัน
ห้า เอา5 ขวดใช่ไหม ค่า50 บาทได้6 ขวด ถ้าเอา100ได้12 ขวด แต่
50
60 บาทเอ้ย50 บาทอะเนาะ
ว่ามันก้อนนี่เขาว่าเที่ยวอยู่ ไปไว้จะใส่บาตรให้พระ
สั่งได้ดิอ๋อก้อนแบบไหน ที่แบบเคี่ยวรู้ว่าเป็นน้ำตาล
เอาเป็นก้อน
ก็น้ำตาลน้อยๆอย่างนี้
ตาลก้อน
อ๋อเคี่ยวมาแล้วเป็นน้ำตาลใช่ไหม
เป็นก้อนเลย
โอ้เดี๋ยวผมว่าจะทำอยู่ว่าจะทำอยู่ เดี๋ยวจะเคี่ยวทำ
ขายดีเขามาหาขายเมื่อข่อย ว่าข่อยซื้อเอา200ผู้ใดมากก็ขอเอาขอเอาขอเอาหมดเลยบ่ได้ใส่หอดบาทเลย
ใช่ไหมครับ เอาห้าใช่ไหม เดี๋ยวช่วยพี่ ใส่ถุงแป๊บนึง50 บาทก็6 ขวด50 บาทได้6 ขวดครับผม ถือถุงให้พี่นะ
เย็นๆ
ไปขายข้างเซเว่นมันเงียบๆช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเก็บมันเก็บอะไรกันอยู่ ก็เลย
น้ำตรงน้ำทางเนี่ยขายดี
ขี่ขายแบบนี้เลยลองดู <laughs> ก็ บ่ายสองก็ต้องไปสีข้าวไงก็ช่วงเช้าก็ลองขี่ขายไปกัน
สีเขา
นี่เถียงนาผมก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่ฟากกันฟากปลายางไปเอง เถียงนาตาสีผมลูกเขยตาสีใช่ไหม ตาสีตุ่น ห้าหก นี่ ฟึบ50 บาทครับ100ทอน50
ว่าอย่างนี้ก็ทอด
50 50
ทอด60บ่
<laughs> พักเที่ยงยังเนี่ย
บัวครับมันฮ้อน
พักยกเนาะไม่ใช่พักเที่ยง
มันเห็นฮ้อนโอ้ย
วันดี
ยินว่าน้ำอ้อยน้ำตาลอะไรโป่งเป็นจริงเลย
ผมทดลองเคี่ยวอยู่วันนั้น เคี่ยวน้ำไปหน่อยไหม้แล้วมันเหนียวแกะไม่ออก
เสียมือเคยเห็นอยู่
เดี๋ยวรอเคี่ยวรอบใหม่
เห็นเดียวไหน เกี่ยวโดน
พระเจ้าเฮ็ดจังไดมันเป็นก้อน
นี่แม่พี่
บ่เจ้าตักให้แม่พิมพ์เลยเนาะ
เป็นแม่พิมพ์ใช่ครับเป็นแม่พิมพ์
แม่พี่เหมือนกัน
เออแม่พิมพ์ของศาสตร์
เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> แม่พิมพ์ของสา50 บาทครับผมครับ
แม่พี่ใช่แม่พี่แม่ของลูก
แม่ของลูก ว่าซ่าหาที่บาท จะคิดถึงผู้ชายเนี่ย
กินเลยเย็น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 ๆ ชื่นใจคั้นเมื่อกี้นี่ คั้นแล้วก็ออกมาเลย
บ้านที่เมื่อวาน
อ้อย11 เดือน อ้อยสุพรรณบุรี50ไม่ใช่อ้อยน้ำตาลของโรงงานเรานะ
โอ
เป็นพันธุ์ขอ้งมันครับ
อันซุ่มเขาเจ้าเอาไปเอี่ยวขายน้ำ
ใช่ใช่ครับใช่ ผมก็ขายตามตลาดนัดนะครับขายตามตลาดนัด
ช่วงนี้หาขายน้ำทงน้ำทาครับ
ขายดีเด้
วันนี้วันแรกที่ลองมาขายดู
โอ้ย
<laughs> วันแรก
คนไปเกี่ยวเขาเนาะ
ครับ
เขาไปให้ไปหน้าเบิด
ครับ
เอาขวดขึ้นบ่อน
บอ เอาดอก
เออมันยัง
<laughs> มันก็มันหวานสู้ไอ้อ้อยน้ำตาล
เออมันหอมไว้ยังซี่นี่แม่
อันนั้นก็เวิร์ก
ไอ้มันไม่หวานเหมือนอ้อยน้ำตาลแต่มันจะหอม
บางอันก็มีแต่
มันหอม
มันจะเป็นกลิ่น
น้ำตาลเนาะ
มันจะเป็นกลิ่นของมันครับ
หวานหลาย
มันจะเป็นกลิ่นหอมหวานก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันจะหอม
ขวดที่หกผู้ใดกินบดก่อนผู้นั้นเอา
มึงรู้ว่า ดู
โอ้มีแห้ง
โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ผมก็ จุดที่สองครับรายที่สองที่ผมขายได้แล้วนะครับ ผมทำช่อง YouTube ด้วย เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเรื่องอ้อยเรื่องอะไรนี่แหละ <laughs> ช่องผมเหรอ
ชื่อว่าช่องหยังครับ
เป็นภาษาอังกฤษชื่อผม Chalotorn Pattanakornburee
โอ้น่าจะภาษาไทย
<laughs> ชื่อภาษาเป็นภาษาอังกฤษ
เอ้ยพิมพ์กันเอาไปพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษปึ๊ก
พิมพ์ไปเนี่ยฮะพ่อได้
<laughs> ก็ทำไว้เก็บไว้ดูครับเก็บไปดูไว้เป็นความรู้ให้คนอื่นเขาดูด้วย
มันยังสิเบิ่งอยู่ของใน YouTube เนาะ
<laughs> ได้
อยากเห็น
พิมพ์เลยนะเดี๋ยว คนติดตามผมยังแค่ยังไม่ถึงพันเลยแค่ หลักร้อยยังไม่กี่ร้อยผมเพิ่งเริ่มทำ เป็น ภาษาอังกฤษเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ก็ได้ พี่พิมพ์ให้
ลงเปียลง YouTube นะ
เขาอยากให้ผมมาลองขายตามทุ่งนาดูอ่ะผมก็เลยผมมีคนมาคอมเมนต์อ่ะได้เดี๋
เพราะว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเนี่ย
ยวมา
ขายน้ำท่า
นี่ ผมลงวันนี้แหละเดี๋ยวลงวันนี้แหละเดี๋ยวดูเลยนี่ แคปหน้าจอไว้ช่องนี้แหละนี่
อ๋อ
แหละ
ครับอะไร
โอเคครับผมมากครับไปก่อนนะครับ ครับ
เอาเจ้าไทยมันต้องข่อยนั่งอยู่
ฮะ
ไทยมันบ่ข่อย
ก็นี่แหละกับท้าย
ทายอยู่ถ้า
ขออนุญาตแล้วขออนุญาต <laughs> ขออนุญาต เหลือกี่ขวดนี่
เป็นโรคเป็นกลุ่ม
อันนี้2 ขวด
โรคเป็นกลุ่ม
2 ขวด3 ขวด4
มันก็
ขวด
บักเอียงอยู่อุดร
5 ขวด
ไปฮอดประเทศลาวบ่เนาะ
รายการกิน
ไอ้ บ้านหน้า
โอเคครับกลับก่อนขอบคุณมากครับ
บ้าวเอียงก่อน
โอ้มีแห้งเลย มาช่วง
บ้าวเล่าสาว
ตัวที่ใจ
เดี๋ยวพี่ลงวันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวพี่ลงวันนี้เลย ขอบคุณครับ ร้านสิง